สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับผมนิธิทวมประถมครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากแฟนๆทุกท่านนะครับเพราะวันนี้นะครับผมจะพาแฟนๆทุกท่านนะครับมารู้จักกับแบตเตอรี่รถยนต์โดยแบตเตอรี่รถยนต์ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักนะเขามีความเด่นในเรื่องของกำลังไฟที่สูงมีความคงทนและมีความเสถียรของกำลังไฟมากๆเลยทุกวันนี้นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับมีการพัฒนาคุณภาพประสิทธิภาพนะครับให้เทียบเท่ากับรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับรถยนต์ทุกวันนี้ได้มีการพัฒนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแบตเตอรี่รถยนต์ก็มีการพัฒนาตามติดเทคโนโลยีของรถยนต์ไปอยู่แล้วเพื่อให้คุณนะครับสามารถใช้รถยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยและวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักกับ FB Battery นะครับหนึ่งในแบตเตอรี่รถยนต์ที่น่าสนใจมากๆเพราะเขามีสโลแกนที่ว่าทนได้ใจพลังไฟสูงสโลแกนของเขานะจำง่ายนะ FB แรงและทนซึ่งผมชอบมากๆฟังแล้วมันตรงไปตรงมาดีว่าแรงและทนแต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียดนะครับว่าแรงและทนของเขานั้นหมายความว่าอย่างไรและส่งผลกับลูกค้าอย่างไรและวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้านตั้นสายฟ้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อจะพาทุกผู้ชมมารู้จักกับ FB Battery ในซีรีส์ของ S Series เขามีให้คุณเลือกทั้งแบตเตอรี่รถยนต์นั่งและแบตเตอรี่รถกระบะเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดของ FB Battery ในรุ่น S Series กันนะว่ามีรายละเอียดอย่างไรมีจุดเด่นอย่างไรบ้างเพราะวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพียงคนเดียวครับผมต้องหากูรูนะครับของทาง FB Battery มาพูดมาคุยกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากที่สุดในวันนี้ว่า FB Battery ในตระกูลของ S Series นี้ดีและเด่นอย่างไรใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่าทนและแรงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยครับ แล้วผมเชื่อว่านะครับแฟนๆหลายคนนะครับมีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทรถแน่ๆเวลาบิดกุญแจสตาร์ทแชะแชะแชะกว่ารถของคุณจะสตาร์ทติดนั่นหมายความว่ากำลังไฟในแบตเตอรี่ของคุณนั้นลดน้อยลงละใกล้จะถึงเวลาในการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ววันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาคุยกับคุณตั้นนะครับเจ้าของร้านตั้นสายฟ้าแบตเตอรี่ครับสวัสดีครับพี่ตั้นครับ
สวัสดีครับพี่นิธิ
นี่คือพี่ตั้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ยังหนุ่มอยู่เลยอายุเท่าไหร่ครับพี่
ปีนี้ก็สี่สิบสามแล้วครับ
โอ้ย สี่สิบสาม
ครับ
เป็นเจ้าของร้านแบตเตอรี่ เอฟ บี Pro Shop
ใช่ ที่นี่สาขานี้จะเป็น FB Pro Shop ครับ
คือยังไงครับพี่ มีความแตกต่างจาก เอฟ บี ปกติอย่างไรบ้างเนี่ย
ก็ FB Pro Shop เนี่ยเริ่มโครงการตั้งแต่ประมาณ สิบ ปีที่แล้ว
สิบ ปีที่แล้ว
ใช่ครับ แล้วเราเป็น dealer ที่สมัครเข้าโครงการ Pro Shop ต้องเข้ารับการอบรมการ training จาก FB
ครับ
ครับ แล้วก็ display หน้าร้านเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเป็น FB
ที่ผมทักในเรื่องของ FB Pro Shop เพราะผมเห็นแล้วว่าร้านเนี้ยดูใหญ่โต แล้วก็เป็น FB ล้วนๆเลย แต่เห็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หนุ่มๆแบบนี้นะ ไลฟ์สไตล์ของคุณตั้นเนี่ยไม่น้อยนะ เล่นรถสปอร์ต เล่นรถบิ๊กไบค์ความชอบส่วนตัวมาไงครับเนี่ย แล้วทำไมถึงมาอยู่กับแบตเตอรี่อย่างนี้ด้วย มันเกี่ยวเนื่องกันยังไงเนี่ยพี่ตั้น
เริ่มต้นจากเราทำธุรกิจเนี่ยครับมา ยี่สิบ กว่าปีละ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
พี่ทำตั้งแต่อายุยี่สิบเนี่ยนะ
ใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมเอ็นไม่ติด ผมเอ็นสถาปัตย์และเอ็นไม่ติด
ครับ ครับ
ผมก็ไม่เรียนหนังสือเลย
อยากเอ็นแต่ไม่ติด
ใช่ครับ
ไม่เรียนเลย
ไม่เรียนเลย
เอาไงงั้นน่ะ
ก็คือเราชอบสิ่งที่เราอยากเรียนครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่อยากเรียน
เอางั้นเลย
ใช่ครับ แล้วเราก็พอดีแม่มีโอกาสได้เริ่มทำธุรกิจนี้
เอาเอา อ๋อคือ
ครับผมก็เลยมาช่วยกันทำ
คุณแม่ทำก่อน
ใช่ครับ
ทำร้านแบตเตอรี่
ใช่ครับ
พี่ตั้นก็เข้าไปช่วย
ใช่ครับ
แล้วยังไงครับ แล้วการเติบโตก็เติบโตมาเรื่อยๆ
ใช่เราก็ใช้เวลาประมาณ แปด ปีครับ ขยายสาขาไป
โอ้โห
ขยายไปจนถึงตอนนั้นประมาณ สิบแปด สาขา
สิบแปดสาขาขายแบตเตอรี่เนี่ยนะ
ใช่ครับแล้ว ใช่แบตเตอรี่อย่างเดียวเลยครับ แล้วไปหยุดตอนที่น้ำท่วม ตอนนั้น สิบแปด เหลือ สอง
จากสิบแปดเหลือสอง
ใช่ สิบหก สาขาจมน้ำหมด
อุ้ย แล้ววันนี้ขยับขยายกลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาระดับไหนแล้วครับพี่
ในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยเราขยายขึ้นไปที่ สิบสาม สาขาแล้วครับ
สิบสามสาขา
ใช่ครับ ทั้งในส่วนปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็สาขาใหม่ก็ที่นครราชสีมา
ไปโคราชเลย
ใช่ครับ แล้วก็กาญจนบุรี
ก็คือพี่ตั้นเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในแบตเตอรี่แน่ๆขายมา
ครับ
ยี่สิบ ปี แล้วไลฟ์สไตล์อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ รถสปอร์ต
อ๋อ ก็เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว คือเราทำงานมาจน ยี่สิบ ปีครับ ประมาณนั้น แล้วมันหมด passion
หมด passion อ่า
ใช่คือมันเหมือนกับเราทำงานแล้วมันตัน
ครับ
การขยายสาขาแล้วมันมันหมดสนุกละ ก็เลยหนีไปขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ่า
สี่ ปี
หนีไปขี่มอเตอร์ไซค์สี่ปีพี่ไปขี่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับก็คือ ก็ขี่ไปแชงกรีล่าขี่ไปซาปา
เฮ้ยเหรอ ขึ้นไปนู่นเลยนะ
ใช่ครับ ขี่ไปทั่วครับ
เป็นเดือนนะ
ใช่ ขี่ทุกเดือนนะครับ
อ๋อ
มีทุกทริปทุกเดือน
อ๋อ แล้วเป็นบิ๊กไบค์
ใช่ครับ
ขี่อะไรเป็นหลักครับเนี่ย
ถ้าระยะไกลๆอย่างนั้นเราขี่ บี เอ็ม จี เอส หนึ่งพันสองร้อย
ทัวริง
ใช่ แต่ถ้าในเมืองเราก็ขี่ฮาร์เลย์
อ๋อ เป็นฮาร์เลย์อ๋อแรงบันดาลใจรถสปอร์ตกับบิ๊กไบค์ที่ไปคนละทางกันเลยนะ
ครับ กับกลุ่มเพื่อน
ทำไมมันมาอยู่ด้วยกันได้พี่
ในส่วนรถสปอร์ตเนี่ยมันเหมือนจะเรียกว่าเดจาวูก็ได้ มีอยู่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว FB Battery เนี่ยจัดทริปพาผมไปเที่ยวที่เยอรมัน แล้วก็พาไปที่ศูนย์ปอร์เช่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ปอร์เช่
ครับ อ่า โอเคโอเค
จากวันนั้นนะผมก็ชอบปอร์เช่ Silver
ครับ
ก็เลยไปนั่งถ่ายรูปด้วย จากวันนั้นผมก็ได้ตั้งใจว่าผมมีเวลา ห้า ปี ผมจะต้องมีคันนี้
ตั้งไว้เลยนะตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
FB พาพี่ไปเนี่ยนะห้าปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ถ่ายรูปเซลฟี่กับเขา
ใช่ครับ
เราได้ไหม
ได้ครับ
คันที่หวังไหมใช่คันที่ถ่ายรูปไหมหรือว่าเป็นอีก
เราก็ ใช่ อ่า ไม่ใช่คันที่หวังคันนั้นจะเป็นรุ่นแบบเก่านิดนึง
อือฮึ
ครับก็คือรุ่นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
โอ้ยนั่นพี่ก็อย่าหวังสิอันนั้นนะ
อ่าครับเพราะมันมันสุดเอื้อม
อ๋อแต่เป็น story มา
<laughs> ใช่ใช่ครับเราก็หาที่มัน
อ๋อทำให้เราอยากได้แบรนด์นี้
ใช่เป็นหน้าตาคล้ายๆกันแล้วก็สีเดียวกัน
โอ
ค้รับ
แปลว่าเริ่มต้นจาก FB เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
FB Battery ไปสร้างฝันของพี่ในความเป็นรถสปอร์ต
พาไปเปิดโลกหลายๆที่
ว้าว
ครับ
แล้วก็ Porsche ก็ได้มาอยู่
ก็ตามมา
ในครอบครอง
ใช่ครับ
อ๋อก็มาจาก FB เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
การประสบความสำเร็จจาก FB Battery เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้ วันนี้พี่ผมอยากจะทราบในเรื่องของ FB Battery เนี่ยเขาบอกทนได้ใจพลังไฟสูง
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัว S Series ที่มีทั้งรถยนต์นั่งและรถกระบะผมอยากทราบรายละเอียดของเขาหน่อยพี่ว่าจุดเด่นของ FB Battery เนี่ย
FB เนี่ยผมขายมา ยี่สิบ ปีแล้ว รุ่นที่เริ่มต้นที่สร้างชื่อเลยคือรุ่น เอฟ หนึ่งสามห้า เป็นไฮบริดตัวนั้นทนมากคือลูกค้าถ้าได้ลองใช้เมื่อไหร่นะครับสามปีสี่ปีกลับมาตามยี่ห้อเดิมตามรุ่นเดิม
นั่นคือความทน
ใช่ครับความทนที่เข้าไปครองใจผู้ใช้
อือฮึ
แล้วในปัจจุบันเนี่ยรุ่นที่น่าสนใจคือตัว S Series ตัวเนี้ย จุดเด่นของเขาเลยคือ ซี ซี เอ สูง
ซี ดี เอ คือค่ากำลังสตาร์ท
ใช่ครับ Cold Cranking Ampere
อือฮึ อือฮึ
แรงจุดสตาร์ทในขณะเครื่องเย็นตัวนี้เขาทำมาสูงที่มันสูงได้เนี่ยด้วยเนื่องจากว่าวัตถุดิบที่ใช้แล้วก็โครงสร้างของแผ่นกริด
ครับ แผ่นกริดคือที่อยู่ข้างในนะในตัวของแบตเตอรี่นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่โครงสร้างแผ่นตะกั่วเนี่ยครับอันเนี้ย
อืม
FB เขาทำมาหนามาก
หนาปุ๊บการส่งกำลังไฟ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมความเสถียร
ถูกต้องครับ
มันก็จะดีขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่แคลเซียมเพิ่มไปอีก
ใส่แคลเซียม
ใช่ครับ
ไปช่วยด้านไหนครับพี่
มันก็มี การเดินไฟ
อือฮึ
ความเหนียว ก็คือมันอยู่ในส่วนผสมของเขาอะครับซึ่งเร่ง
อืม อ่าฮะ
ซี ซี เอ ขึ้นมาได้ดีรถในปัจจุบันเนี่ยใช้ไฟเยอะ
อ่าฮะ เยอะมาก
เยอะมากครับเยอะมากกว่ารถเมื่อสิบปีก่อนเยอะเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยลูกเล็กๆก็ต้องเค้นกำลังออกมาให้ได้มากที่สุด
อืม อ่าต้องมีประสิทธิภาพ
นี่คือสิ่งที่เอฟ บีเขาทำ ใช่ครับ
เพราะวันนี้ครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบว่ารถยนต์เนี่ยมีการพัฒนาไปเยอะ
ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรถระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถเนี่ยมีผลทั้งสิ้น
ใช่ครับ
แบตเตอรี่ต้องถูกพัฒนาตามไปด้วยนะไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ในเทคโนโลยีเดิมมาใช้กับรถยนต์รุ่นใหม่ก็ไม่ไหว
ใช่
มันแบกกำลังไฟกันเกินไป
ใช่ครับ
FB Battery ก็ได้พัฒนาแบตเตอรี่ตามเทคโนโลยีของรถยนต์อยู่แล้วอย่างที่เราเรียนให้ทราบอย่างที่พี่ตั้นบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไฟก็ใช้เยอะ
ใช่ครับ
ระบบไฟมันไม่ได้มีแค่เครื่องเสียงมันมีระบบไฟเกี่ยวกับสตาร์ทเกี่ยวกับระบบต่างๆภายในรถนี่เยอะมากๆแบตลูกเล็กๆเนี่ยไฟมันต้องเยอะและอย่างที่บอกต้องเสถียรด้วย
ใช่ครับ
ไม่งั้นพังเลยนะอธิบายเลยพี่มันจะเป็นไงกึ่งเปียกกึ่งแห้งหรือเราจะเรียกยังไงดีให้เข้าใจกันง่ายๆ
คือ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันมาจาก maintenance free คือการดูแลรักษาต่ำเราจะใช้งานเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้เติมน้ำเลยนะครับ
เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็น maintenance free อย่างที่พี่พูดแต่ก็ยังมีน้ำกลั่นอยู่
ใช่ครับ มีน้ำกลั่นอยู่ภายในแต่ด้วยการดีไซน์ฝา
ครับ
ของ FB เขาก็คือการสูญเสียน้ำเนี่ยจะต่ำ
แบต เอ็ม เอฟ กับแบตแห้งเลยเนี่ยความแตกต่างหรือว่าในมุมมองของพี่เองในเรื่องของการใช้งานเนี่ยยังไงมันโอเคบ้างกว่ากัน
ในแบตประเภทสองชนิดเนี่ยครับเอ็มเอฟ
ครับ
กับ เอส เอ็ม เอฟ เนี่ย
อือฮึ
คือในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เรายังเป็น เอ็ม เอฟ กันอยู่
อือฮึ
น้อยที่จะเป็น เอส เอ็ม เอฟ
อือฮึ
ไม่ต้องไปดูแลเลยไม่ต้องไปดูแลเลยก็จะซีล
อ่า เป็นซีลปิดสนิทเลย
ซีลฝาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำกลั่นมันออกมา
อ่าฮะ เอ็ม เอฟ นี่ยังเติมน้ำกลั่นได้
เอ็ม เอฟ ยังเติมน้ำกลั่นได้ก็ยังถูกจริตกับผู้ใช้ในบ้านเราอยู่
แล้วมันเหมาะกับเรียกว่าอากาศไหมเหมาะกับพื้นที่เหมาะกับอากาศบ้านเราไหมว่า เอ็ม เอฟ เนี่ยโอเคบ้านเรามันร้อนขนาดนี้
มีส่วนครับมีส่วนคือในในประเทศเราเนี่ยความร้อนแบบจัดมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ในห้องเครื่องเนี่ยยิ่งร้อนเข้าไปอีกการสูญเสียน้ำเนี่ยมันมันมีมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำภายในเนี่ยมันจะยุบ เป็นไปได้ เอส เอ็ม เอฟ ก็เถอะเจออากาศแบบนี้น้ำภายในก็ยุบเหมือนกันไม่ใช่ไม่ยุบนะครับยุบเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ส่วน
จะยุบแล้วซ่อมได้อะยุบแล้วเติมได้
ใช่ อันนี้ยังมีโอกาสที่จะช่วยยืดอายุเข้าไปอีกครับ
ยืดอายุ อ่า
อาจจะถ้ารถผู้ใช้ใช้เยอะสามเดือนสี่เดือนอาจจะต้องเช็คสักนิดนึง
อือฮึ
นะครับ
ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับต้องฝากแฟนๆไว้เลยนะครับว่าการใช้แบตเตอรี่เนี่ยต้องดูแลเขาเหมือนกันนะอย่าไปทอดทิ้งเขาแล้วก็อย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศูนย์บริการอย่างเดียว
ใช่
เราเจ้าของรถเนี่ยดูแลด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของ เอ็ม เอฟ นะครับในตัวของ FB Battery เนี่ยเขามี indicator
ใช่ครับ
เขามีตาแมวน้ำกลั่นที่อยู่ภายในว่ายุบลงไปแค่ไหนแล้วควรจะเติมหรือยังไม่เติมนะครับจริงๆแล้วถ้าใช้งานจริงๆอ่ะสองสัปดาห์ควรจะดูทีหนึ่ง
ใช่ ถ้าเป็นแบตน้ำเนี่ย หนึ่งเดือนถึงสองสัปดาห์ควรดูแต่ถ้าเป็น เอ็ม เอฟ ของ FB เนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องดูขนาดนั้นเพราะบางทีเราทำงานทุกวันเช้ากับมืดเช้ากับมืดโอกาสที่จะไปดูเนี่ยน้อยบางทีเผลอเลอลืมไปบ้าง
ครับ อืม เรายุ่งเรายุ่งอ่าฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแบตตัวเนี้ยก็คือมาตอบโจทย์ช่วงเวลาที่เราเผลอลืมไป
อ่า
อาจจะไม่ต้องดูทุกเดือนสามเดือนสี่เดือนหกเดือนเราดูทีก็ได้
และจากการพัฒนาของแบตเตอรี่นะครับ ในความเป็น เอ็ม เอฟ เรียกว่าแบบแบตกึ่งแห้งแล้วกันนะครับ
ครับ
แบบนี้เนี่ยยังไงเราก็ต้องดูแลแต่เห็นไหม เขาพัฒนาให้เราดูแลได้น้อยลง
ใช่ครับ
นะครับ แต่ต้องดูแลเพื่อยืดอายุการใช้งานของเขา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มันเต็มรูปแบบจริงๆถ้าไม่ดูแลจริงๆเนี่ยอายุการใช้งานเขายังไงพี่คือเดี๋ยวนี้สาวๆก็เยอะนะที่ใช้รถเราเองอย่าไปว่าสาวๆเลยเราเองก็ลืมดูเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวผมเองก็ไม่ใช้แบตน้ำมานานแล้ว
อ่าฮะ
ครับหนึ่ง
เราก็ใช้ เอ็ม เอฟ
ใช่ครับใช้ เอ็ม เอฟ มานานแล้ว FB เนี่ยอัด ซี ซี เอ มาให้แน่นมากเค้นออกมาได้สุดละเพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปทุกปีทุกปีเนี่ยค่า
เวลามันยุบลงไปนะไหมอ่า
ซี ซี เอมันจะ drop ลงเรื่อยๆ drop ลงเรื่อยๆถ้าเราเริ่มต้นที่สูง
drop ลง drop ลงอ่า โอเค การ drop ของเขา
ระยะเวลาการ drop มันก็ยืดไปเรื่อยๆนี่คือข้อสำคัญ
มันมีผลตั้งแต่ในเรื่องของการสตาร์ทครั้งแรก
ใช่ครับ
ยันไปที่อายุการใช้งานเขาเลยเฮ้ยอันนี้ชอบนะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่นึกว่าจะเกินสามปีอ่ะ
ใช่ ตั้งแต่การดีไซน์แผ่นการดีไซน์ส่วนผสมของเขาเลยครับ
อ๋อแล้วกระบวนการผลิตของเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมเขาใช้เทคโนโลยีกระบวนการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่ากระบวนการผลิตของ
ใช่ครับ
FB Battery นั้นเป็นอย่างไรนะครับในระบบ Punching ของเขา นอกจากจุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ใน FB Battery ในเรื่องของค่า ซี ซี เอ ที่สูงแล้วนะครับ ที่สำคัญคือ FB Battery ในรุ่น S-Series เนี่ยมี Active Material นะครับ หรือเนื้อแผ่นธาตุที่ทำการฉาบบนโครงกริดนะครับ ที่เราเรียกว่า FB Strong Grid นะ เป็นนวัตกรรมที่ทาง FB Battery นะครับพัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่ โดยเพิ่มมวลสารที่ประกอบไปด้วยแคลเซียม plus และสารประกอบอื่นๆทำให้อัตราการสูญเสียน้ำเนี่ยลดลง มีความรวดเร็วและเสถียรมากขึ้น ตอบสนองในเรื่องกำลังไฟที่แรง และกระแสไฟที่คงที่ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในภาพรวมเนี่ยให้ทนทานมากขึ้นนะครับ และเมื่อนำมาประกอบเป็นชุดโครงแผ่นธาตุแล้วนะครับ จะได้ประสิทธิผลประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะทำให้มีความคงทนมากขึ้น กระแสไฟแรงขึ้น ซึ่งเป็นชุดแผ่นธาตุนวัตกรรมใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า S-Type Element นะครับทำให้เกิดเป็นรุ่น S-Series ที่ขายดีมากในปัจจุบันนี้ครับ และระบบการผลิต Punching เนี่ยนะครับที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับ FB Battery นะครับใช้ระบบการผลิต Punching เนี่ยเป็นรายแรกของอาเซียนเลยนะ ระบบ Punching เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของ FB Battery เนี่ยดีมากขึ้นในเรื่องของกำลังไฟในเรื่องของความเสถียรของการจ่ายไฟ ตรงจุดนี้ครับเหมือนที่ผมบอกครับว่าเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่นะครับมีการพัฒนาตามเทคโนโลยีของรถยนต์ เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้แฟนๆได้รับทราบว่าเราต้องเลือกแบตเตอรี่ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนกันนะ ไม่ใช่เลือกที่ราคาอย่างเดียว ต้องเลือกที่เทคโนโลยีของแบตเตอรี่ การผลิตแบตเตอรี่ที่เขาทันสมัยด้วย วันนี้เรามารู้จักกับเขาจริง ๆ ว่าคอนเซปต์ที่เขาบอกสโลแกนที่เขาว่าว่าทนและแรงเขาบอกด้วยความจริง ทนจริงแรงคือค่า ซี ซี เอ ความเสถียรของไฟที่จ่ายให้กับรถของคุณมีแน่นอน และแฟนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ FB Battery เป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่น่าสนใจมากๆ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ร้าน FB Battery มีทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ มองหาสัญลักษณ์ร้าน FB Battery ได้เลยเขียวๆ สวยๆ แบบนี้สัญลักษณ์ FB Battery ชัดเจน หรือจะมองหาร้าน FB Pro Shop ก็ดีไม่น้อย ในร้าน FB Pro Shop คุณสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้มาสอบถามในเรื่องของความรู้ต่างๆเกี่ยวกับแบตเตอรี่ได้เลย และที่ผมยืนอยู่ที่นี่นะครับ ร้านตั้นสายฟ้านะครับ อยู่ที่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ เข้ามาคุยกับพี่ตั้นได้ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะถือโอกาสเปลี่ยนแบตเตอรี่รถของผมไปด้วยเลย มาพิสูจน์กันซิว่าทนและแรงเป็นอย่างไรใน Honda Civic ของผมนะ ดูซิสตาร์ทปุ๊บติดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรารู้กันครับ อย่างเต้ยเอารถเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนของ FB Pro Shop จะทำยังไงก่อนครับพี่
ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีมาตรฐานของ FB Pro Shop นะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่ของลูกค้าก่อน ลูกค้ามาอาจจะสตาร์ทติดหรืออืดๆอะไรก็แล้วแต่เราตรวจสอบก่อนว่าแบตของลูกค้าเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะ
แล้วจากนั้นก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะใช้แบตรุ่นไหนที่จะเหมาะสมกับรถลูกค้า
เสื่อมจริงหรือไม่เสื่อมจริงต้องเช็คด้วยอ้าวแล้วถ้าไม่เสื่อมจริงอ่ะเอาแบบแต่มันแบตมันอ่อนมาแล้วเราจะแนะนำยังไงครับพี่
ถูกต้องครับ เราดูอายุการใช้งานด้วยครับคือถ้าเราวัดค่าแล้วเหลือ
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแล้วรู้อายุการใช้งานของลูกค้าว่าใช้มาแค่ปีนิดๆไอ้ตัวเนี้ยเราก็อาจจะถามลูกค้าไปว่าลืมปิดไฟทิ้งไว้หรือว่าลืมอะไรเปิดอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าทำให้ไฟมันอ่อนถ้ามีเวลาก็แกะแบตออกมาให้เราชาร์จได้
ครับพี่ อ๋อ
ครับ
คือเราก็มีบริการพวกนี้ให้ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าแบตลูกเดิมผมไม่ใช่ เอฟ บี พี่ทำให้ไหม
ทำครับ
เฮ้ยจริงดิ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน เงินทุกบาทมันหายากมันต้องใช้ให้ยากด้วย
อ่ามันมีค่า
ไม่ได้ใช้ง่ายๆครับ
โอเค โอเคก็คือเราดูแลลูกค้าด้วย
ถูกต้องครับ
ถึงแม้เดิมยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราแต่เราก็พร้อม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้ก็คือมาดูแลก่อนถ้ายังไม่ต้องเปลี่ยนดูแลให้
ใช่ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเขาเปลี่ยนเขานึกถึงเรา
ถูกต้องครับ
อ่างั้นผมขออนุญาตรบกวน
ครับได้ครับยินดีครับ
เช็คแบตของผมหน่อยครับพี่
ครับขอเชิญน้องหน่อยครับ
อ่ามีมีตัวแทนมีตัวแทนมา เราใช้เครื่องอย่างนี้เลยพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว tester ของที่ทาง เอฟ บี Pro Shop จะต้องมีประจำทุกที่สาขา
เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือตรวจเช็ค
ตรวจเช็คครับ
ค่าของไฟ
ค่าของตัวแบตเตอรี่แล้วก็เช็คไดชาร์จที่รถได้ด้วย
เอาเช็คไดชาร์จได้ด้วยอ๋อโอเค
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในศูนย์บริการเลย
โอเคก็คือเช็คแน่ๆ
ครับ ใช่ครับ
รู้สภาพแน่ๆ
รู้เลยว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะแล้วพออย่างนี้มาเดี๋ยวเราดู
เครื่องเราก็จะปริ้นออกมา
อ๋อปริ้นออกมาโอเค
ครับว่าแบตตัวนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
นี่แจ้งผลให้เรารู้เลยเป็นตัวเลขชัดๆอ๋อก็คือเราอย่างนี้เห็นกันแน่ๆไม่มีหลอกกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับนี้
ครับ ก็ตัวเลขแบบนี้มามันก็มีค่าของมันที่ชัดเจนอยู่ค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ถูกต้องครับ โวลต์เหลือเท่าไหร่ ซี ซี เอ เหลือเท่าไหร่ควรจะเปลี่ยนหรือยัง
อ๋อ แล้วอย่างนี้อ่ะถ้าจะเปลี่ยน
ถ้าจะเปลี่ยน
ขั้นตอนต่อไปอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าอ่ะถ้าซ่อมได้
อ่า
เราดูแลให้ก่อน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าผมอยากจะเปลี่ยนแหละ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ขึ้นไปดูก่อนว่าแบตเตอรี่รุ่นไหนที่เหมาะกับ วิธีการใช้งานของลูกค้า
เอาแล้วอย่าง Civic คันนี้
ถ้า Civic เนี่ยผมแนะนำคือตัวเองผมก็ไม่ชอบเติมน้ำ
อ่า
และเทคโนโลยีใหม่ของตัว เอ็ม เอฟ ของ เอฟ บี เนี่ยมันช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็ไม่ต้องคอยดูแลบ่อยผมก็จะแนะนำลูกค้า
ก็คือ S Series ที่เราคุยกัน
ถูกต้องครับ
ก็นี่ก็ยังเหมาะคือนี่คือรถบ้านๆทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
ในวันนี้ เอฟ fb Battery มีตัว
ใช่
S Series
ใช่พอลูกค้าตัดสินใจเลือกแบตเตอรี่ได้แล้วเนี่ยเราก็นำแบตมาแล้วก็ test ด้วยตัว tester อีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
test ด้วยตัว tester อีกครั้งหนึ่งว่าแบตเตอรี่ที่เอายกมาเนี่ยมันเป็นใหม่ในกล่องจริงแต่มันสดมาจากโรงงานหรือเปล่าตัวนี้ก็สำคัญครับ
เฮ้ยมี มีเช็คแบต
ก่อนที่จะใส่ใช่ครับ
ใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย
ก็คือทางร้าน
อันนี้เป็นมาตรฐานของ เอฟ บี Pro Shop
ใช่ครับทางร้านเราเนี่ยจะสั่งใหม่สดทุกเดือนครับ
แบตเตอรี่เนี่ยนะใหม่สดทุกเดือนเลยเหรอ
แบตเตอรี่ครับ ใช่พอผลิตสดมาจากโรงงานเนี่ยอายุ lifetime เนี่ย
อ่า life cycle มันก็จะยาว
มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะเน้นตรงนี้ครับ
โอเคโอเค อ๋อนี่คือจุดเด่นด้วย
ใช่ครับ
อ๋อคือแบตใหม่จากโรงงาน
ถูกต้องครับ
ไม่ได้แบตใหม่ค้างปี
ใช่
มีผลใช่ไหม
มีผลสำคัญมากเลยครับคือแบตที่ผลิตเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเราใช้เดือนนี้ อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานกว่าแบตที่ผลิตเมื่อปีที่แล้วแล้วมาใช้เดือนนี้แน่นอน
ถึงแม้ว่าจะมาชาร์จไฟใหม่
ก็ไม่ไม่เท่าใช่ครับไม่เท่า
แต่อายุยาวๆมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ work ดีกว่า
ใช่ครับ
อ๋อก็คือต้องเลือกในเรื่องของแบตเตอรี่ร้านเราแน่นอน
ใช่ครับ
ในตัว เอฟ บี Pro Shop เป็นแบตใหม่ด้วย
ถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากเห็นว่าพี่เช็คยังไง
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ่าเดี๋ยวรบกวนน้องนะครับ เรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ FB Battery ในรุ่น S-Series
ครับ
กับเจ้า Honda Civic คันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้นมาก ๆ นะครับ
ครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมจะไปลองจริง ๆ เป็นอย่างที่คุยหรือเปล่า ลองสตาร์ทกันก่อนนะครับตามมาเลย
ได้ครับ ครับ ครับ
และเรียบร้อยแล้วนะครับกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเป็น FB Battery ในรุ่น S-Series ในเจ้า Honda Civic คันนี้นะครับ แน่นอนครับเราพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องลองด้วยครับสตาร์ทก่อนสิ อุ้ย ทีเดียวติดเลยนะ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับการพิสูจน์เบื้องต้นนะ ที่เขาบอกว่าทนและแรงในความเป็น FB Battery แรงคือค่า ซี ซี เอ เขาสูงด้วย คุณสตาร์ทติดทันทีเลยนะครับ แรงมาก ๆ นะในเรื่องของการสตาร์ทในครั้งแรกที่คุณเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีปัญหาอันเนี้ยไม่ข้องใจแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใช้งานรถยนต์คันนี้กับ FB Battery S Series ในซีรีส์นี้นะ บอกแล้วครับว่ามีทั้งรถยนต์นั่งและมีทั้งรถกระบะด้วย แล้ววันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางตั้นสายฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ที่อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับเขามีทั้งหมด สิบสาม สาขานะครับท่านผู้ชมครับ ผมได้คุยกับเขาเบื้องต้น ผมได้คุยกับเขานอกรอบนะ คุณตั้นมีความรู้เรื่องแบตเตอรี่เยอะมากๆ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนอย่างเดียวนะ แบตเตอรี่คุณเสื่อมหรือคุณไม่มั่นใจในแบตเตอรี่ลูกเดิมของคุณ คุณมาที่ เอฟ บี Pro Shop ของตั้นสายฟ้าได้นะครับเขาแนะนำคุณได้ว่าแบตเตอรี่คุณถึงเวลาเปลี่ยนหรือยัง คุณยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่คุณยังไม่หมดอายุการใช้งาน เขาก็ไม่บังคับเปลี่ยนนะ ผมชอบมากในคอนเซปต์ของ เอฟ บี Pro Shop เขานะ เขาเป็นเพื่อนแท้ของคุณแน่ ๆ ครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ ปรึกษา เอฟ บี Pro Shop ได้หรือร้านค้า FB Battery ทั่วประเทศที่ใกล้บ้านคุณได้เลยครับ นี่ครับ สีแบบนี้ โลโก้แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้เลี้ยวเข้าไปได้เลย คุณได้รับคำแนะนำดีๆจาก FB Battery แน่นอน แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปลองรถคันนี้ก่อนครับ ดูซิว่าไฟแรงๆแบบนี้แล้วเนี่ยการใช้งานในรถของผมจะเป็นอย่างไรครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ ผมนิธิตุ้มถมและ autolifethailand ขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปพร้อมกับ FB Battery ในรุ่น S-Series ครับ นึกถึงแบตเตอรี่นึกถึง FB Battery S Series ครับผม วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ